แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เค้าแข้งเค้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เค้าแข้งเค้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่าง ประเบียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา คร้าวแข้ง คร้าวขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกระกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เค้าแข้งเค้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เค้าแข้งเค้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เค้าแข้งเค้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย